คำทำนายของปีนักษัตริย์อื่นๆ เพื่อนๆสามารถรับชมได้โดยการกดลูกศรด้านขวามือของคำอธิบายใต้คลิปนี้ และเลือกคลิกลิงก์ปีนักษัตริย์ที่เพื่อนๆต้องการรับชมได้เลย ซึ่งทีมงานได้แนบลิงก์ไว้ให้ครบทั้ง สิบสอง นักษัตริย์เลยค่ะ คำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีกุน ประจำเดือนหกจีน ปีขาล ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม ถึง หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของคนที่เกิดปีกุนในเดือนนี้ ไม่ว่าคุณจะเคลื่อนเดินหน้าหรือถอยหลัง ก็ล้วนต้องเผชิญหน้ากับความลำบาก สิ่งที่คุณต้องระวังคือปัญหาระหว่างบุคคล รายจ่ายที่จะแทรกแซงเข้ามาอย่างคาดไม่ถึง และปัญหาทางบัญชีและภาษีจะส่งผลให้กระแสเงินสดหายไปจากสภาพคล่อง ดวงการเงินเดือนนี้ รายรับทางตรงไม่หวือหวา ส่วนเงินจากโชคลาภพอมีเข้ามาบ้าง อย่างไรก็ตาม การเสี่ยงโชควัดดวงในด้านต่างๆ หากไม่ระวัง คุณก็มีโอกาสจะเสียมากกว่าได้ และที่สำคัญในช่วงนี้ไม่ควรให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน หรือรับค้ำประกันให้ใครโดยเด็ดขาด ห้ามลงทุนในธุรกิจที่ผิดกฎหมาย หรือละเมิดลิขสิทธิ์ผู้อื่น สำหรับหน้าที่การงานรวมถึงกิจการค้าระยะนี้ จะพบเรื่องที่ท้าทาย หากไม่ปรับเปลี่ยนแผนการเพื่อรับมือใหม่ หรือไม่แก้ไขจุดอ่อน ข้อบกพร่องที่ผ่านมา ก็คงยากที่จะต้านรับเหตุการณ์ไหว สำหรับดวงครอบครัว สงบสุขราบรื่น สุขภาพก็แข็งแรง ด้านความรักหอมหวาน เหมาะแก่การพาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยว ทัศนาจร ถือเป็นโอกาสเติมความสนิทชิดใกล้ สร้างความผูกพันให้มากขึ้น ด้านญาติมิตรดี จะมีผู้ใหญ่ให้คำปรึกษาที่เป็นประโยชน์ ส่วนการร่วมงานและลงทุนต่างๆ ช่วงนี้พอทำได้ แต่ก่อนคุณจะตัดสินใจใดๆ ควรมีการพูดคุยและลงรายละเอียดเป็นเอกสารกันให้ชัดเจนก่อนลงมือ เพื่อหลีกเลี่ยงการขัดแย้งไม่มองหน้ากันในอนาคต ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีกุนในเดือนนี้กันค่ะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่หนึ่ง วันที่ห้า วันที่เก้า วันที่สิบสาม วันที่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบห้า และวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่สิบสอง และวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่สาม วันที่สิบห้า และวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม วันให้ร้ายได้แก่ วันที่หก วันที่สิบแปด และวันที่สามสิบกรกฎาคม